An angel with a shotgun, fight until the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe. Just
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่รายการ Energy Gamer นะครับผม เอ่มวันนี้เราจะมาสอนโหลดเกม ลูเซียสกันนะครับผมหรือเด็กเวนี่นั่นเอง ถ้าผมไอ้นี่เสร็จแล้ว ถ้าผมสอนโหลดเสร็จแล้วผมอาจจะไปไอ้นี่ก็ได้นะ ขั้นแรกก็คือคุณไป เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ทั้งหมดไว้ข้างล่างนะครับ สิ่งที่คุณต้องใช้ก็คือ uTorrent poweriso นะครับผม หรือถ้าใช้อะไรก็ได้ที่มันแตกไฟล์ ซี ดี ออกมาได้อะนะครับผมเพราะคุณต้องดาวน์โหลดจาก uTorrent นะ ผมไม่สอนโหลดตอนนั้นแล้วกันไปหาดูของเราเองเลยลิงก์มันกัน พอคุณโหลดออกมานะผมมันจะเป็นของ อาร์ จี Mechanic นะครับผม แล้วจะเขียนว่า Lucius เครียดเลยทีเดียว เสียงเฮี้ยช่างไม่มัน นี่ก็คือไอคอนนะครับ ไอคอนนะครับผม นี่คืออะไรไม่รู้ ช่างมันนะครับ ให้คุณกด setup ไปครับผม พอกด setup ไปนะครับผม อันนี้ของของ หกสิบสี่ บิตจะเป็นแบบของผมนะ มันจะถามก่อนว่าจะทำไหมก็คือ อย่างนี้นี่เองกดเข้ามา อ่ะ แล้วเราก็ welcome to the in inside in หรือเปล่าช่างมันเถอะนะครับผม ก็ลูเซียนนะครับ โจเหมือนผมสอนโหลดไปแนวเก่าๆอ่ะจำได้ไหม ไม่ได้ อ๋อ ไม่เป็นไร โอเคนะครับ next ไปครับ ใช้อังกฤษครับ next ไปครับผม next ไปเลยครับผม in กินสตอไปเลยครับผม ก็รอนะครับผม เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันเสร็จแล้วนะครับผมนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยอ้าวเฮ้ยกาลีน่านะครับผม ใครอยากไอ้นี่นะครับ ใครอยากเป็นเพื่อนกับผม แอดนะครับ เอ คิว แซด นะครับ หนึ่งสองสามเจ็ด นะครับผม เดี๋ยวให้ไว้ข้างล่างเลย นี่นะครับ กด finish ไปครับผม finish นิดนะ finish เลยโอ้โห ทุยไม่ใช่นะครับผม นี่ ดีเจ ดีเจ อะไรติดตามหน้ารำคาญนะครับ จำไว้อย่าติดตามนะครับผม แล้วเราก็จะได้แล้วนะครับผม ลุกอุ๊ยขออภัย เราจะได้เกมลูเชียมานะครับผม ก็ขอให้เล่นเกมอย่างสนุกนะครับผม เอาไปเล่นกันอย่างดูดีมีคุณภาพหรือเปล่านะ ขอบคุณครับ